สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย
เทศบาลตำบลทุ่งหลวงร่วมกับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลทุ่งหลวงขอเชิญร่วมงานวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป กิจกรรมภายในงานขอเชิญส่งน้ำพระพุทธชินราชรดน้ำขอพรผู้สูงอายุกิจกรรมมอบแว่นตาสนุกสนานไปกับการแข่งขันเกมกีฬาของผู้สูงอายุชมการแสดงจากพนักงานเทศบาลตำบลทุ่งหลวงชมการแสดงจากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลทุ่งหลวงและสนุกสนานไปกับการเล่นน้ำสงกรานต์ อย่าลืมวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปพบกันที่สำนักงานเทศบาลตำบลทุ่งหลวงสนับสนุนกิจกรรมโดยพันตำรวจเอกประมินทร์ชวดคำนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งหลวงคณะผู้บริหารประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งหลวงปลัดเทศบาลตำบลทุ่งหลวงหัวหน้าส่วนราชการพนักงานลูกจ้างและโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลทุ่งหลวง
สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมคนไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ